กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปดูเรื่องของ ห้า ความเข้าใจผิดๆ เรื่องโลกร้อนที่แพร่หลายอยู่ในโลกออนไลน์ ความจริงที่ว่าโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือโลกร้อนถูกบันทึกไว้เป็นอย่างดี ผู้เชี่ยวชาญระบุว่านี่เป็นปัญหาเพราะถ้าผู้คนเชื่อเรื่องเท็จมาตรการเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจล่าช้าออกไป บี บี ซี ตรวจสอบ ห้า ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยครั้งในโลกออนไลน์ ความเชื่อผิดๆ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ใช่เรื่องจริง ใน TikTok วิดีโอภาษาสเปนเผยแพร่ข้อมูลแบบผิดๆว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่มีอยู่จริงและมีผู้รับชมหลายพันครั้งข้อความในโซเชียลมีเดียลักษณะนี้ยังแพร่กระจายไปในภาษาต่างๆ ทว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จำนวนมากบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป นับตั้งแต่ปลายทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อย อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกเพิ่มขึ้นแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส นักวิทยาศาสตร์เชื่อมโยงอย่างชัดเจนว่านี่เป็นผลจากการเพิ่มขึ้นของการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติซึ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศ ก๊าซเหล่านี้เช่นคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน เก็บพลังงานส่วนเกินในชั้นบรรยากาศโลกไว้ แล้วทำให้โลกร้อนขึ้นกว่าเดิม ภาวะโลกร้อนได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง มหาสมุทรกำลังร้อนขึ้น ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น สัตว์ต่างๆกำลังจะสูญพันธุ์ และยังส่งผลกระทบต่อแหล่งอาหาร นอกจากนี้เหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วเช่นคลื่นความร้อนยังเกิดบ่อยขึ้นและรุนแรงกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเพียงหลักการนามธรรมที่จับต้องไม่ได้ อิซิดีน ปินโต นักวิทยาศาสตร์ภูมิอากาศชาวโมซัมบิก จากสถาบันอุตุนิยมวิทยารอยัลเนเธอร์แลนด์กล่าว สิ่งเหล่านี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้และสังเกตได้ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ด้านภูมิอากาศได้ศึกษาและบันทึกไว้อย่างกว้างขวาง ความเชื่อผิดๆข้อ สอง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันเป็นเรื่องธรรมชาติ ข้อความภาษาฝรั่งเศสในแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter เดิม อธิบายแบบผิดๆว่าภาวะโลกร้อนเป็นกระบวนการธรรมชาติ โดยมนุษย์มีอิทธิพลเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย คำกล่าวอ้างนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆในหมู่ผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งตั้งคำถามถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อสนับสนุนมุมมองของพวกเขาที่มักจะพูดว่าในตลอดประวัติศาสตร์โลกของเรามีวัฏจักรที่โลกร้อนขึ้นและเย็นลงสลับกันเกิดขึ้นหลายครั้ง การดำรงอยู่ของวัฏจักรเหล่านั้นได้รับการบันทึกไว้อย่างดี แต่ส่วนใหญ่เกิดขึ้นด้วยเหตุผลทางธรรมชาติ เช่นการเปลี่ยนแปลงวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์แน่ชัดแล้วว่าหากมนุษย์ไม่เผาเชื้อเพลิงฟอสซิล ภาวะโลกร้อนในปัจจุบันก็คงไม่เกิดขึ้น อัตราความเร็วที่โลกร้อนขึ้นถือว่ามีนัยยะสำคัญเช่นกัน ครั้งสุดท้ายที่โลกเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงด้านอุณหภูมิที่สำคัญ อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกเพิ่มขึ้น ห้า องศาเซลเซียส ในช่วงเวลาหลายพันปี แต่อัตราการอุ่นขึ้นในปัจจุบันเร็วกว่านั้นมาก ในเวลาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ดาวเคราะห์ดวงนี้อุ่นขึ้นแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส นักวิทยาศาสตร์บอกว่าภายใต้ตามคำมั่นสัญญาด้านสภาพภูมิอากาศในปัจจุบัน อุณหภูมิโลกมีแนวโน้มว่าอาจเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดห้า องศาเซลเซียส ภายในสิ้นศตวรรษนี้ ความเชื่อผิดๆข้อที่สาม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ใช่ปัญหาของเรา ผู้ใช้งาน X ในไนจีเรีย โพสต์ข้อความว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ใช่ปัญหาของแอฟริกา นี่เป็นหัวข้อทั่วไปที่พบเห็นได้ในกลุ่มผู้ใช้โซเชียลมีเดียในประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งบางครั้งอธิบายว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นปัญหาของชาวตะวันตก โดยแทบไม่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเขาเลย ยังมีความเข้าใจผิดๆอีกว่าการดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของประเทศที่ร่ำรวยกว่าเพื่อยับยั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเกิดใหม่ ประเทศที่มีความมั่งคั่ง เช่นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร จีน หรือสหภาพยุโรป มีส่วนรับผิดชอบต่อการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในอดีต ซึ่งก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่มีขอบเขตและเกิดผลกระทบไปทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศรายได้น้อย ซึ่งหลายชาติขาดแคลนทรัพยากรในการเตรียมการรับมือกับปัญหา ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้พื้นที่บางส่วนของตะวันออกกลางเช่นซีเรีย อิรัก และอิหร่าน ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งเช่นกัน ในขณะที่แอฟริกาตะวันออกเช่นเคนยา เอธิโอเปีย และโซมาเลีย ได้รับผลกระทบจากมหาอุทกภัย การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นปัญหาระดับโลก แต่ส่งผลกระทบอย่างไม่เท่าเทียมกัน ฟาฮาน่า ซันทาน่า จากมหาวิทยาลัยซีราคิวส์ในสหรัฐกล่าว มันส่งผลกระทบต่อชุมชนในสังคมของประเทศกำลังพัฒนามากกว่าในประเทศพัฒนาแล้ว ทั้งที่จริงพวกเขามีส่วนทำให้เกิดปัญหาน้อยที่สุด สิ่งนี้ทำให้นักเคลื่อนไหวด้านสภาพภูมิอากาศบางคนเรียกร้องให้ประเทศที่ร่ำรวยกว่าเป็นผู้นำในการระดมทุนสนับสนุนเพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพิ่มเติมและช่วยเหลือประเทศอื่นในการจัดการกับความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วทุกประเทศจำเป็นต้องตอบสนองอย่างแข็งขันทั้งเพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นและการปรับตัวอย่างสุดความสามารถโดยผู้ปล่อยก๊าซสูงสุดต้องใช้ความพยายามมากขึ้นเพื่อลดปัญหาสภาพภูมิอากาศที่เลวร้ายลง ซันทนากล่าว ถัดมาความเชื่อผิดๆข้อที่สี่ระดับน้ำทะเลไม่ได้เพิ่มขึ้น ข้อความหนึ่งบนแพลตฟอร์ม X เขียนเป็นภาษาโปรตุเกสแสดงให้เห็นความเข้าใจอย่างผิดๆที่ว่าระดับน้ำทะเลยังคงเหมือนเดิมแม้ว่าโลกจะร้อนขึ้นก็ตามคำกล่าวอ้างที่คล้ายกันนี้มักโพสต์ประกอบภาพถ่ายของพื้นที่ชายฝั่งทะเลโดยมีจุดมุ่งหมายชี้ชวนให้เห็นว่าระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เมื่อโลกร้อนขึ้นน้ำแข็งที่ติดอยู่บนพื้นดินในธารน้ำแข็งและแผ่นน้ำแข็งก็เริ่มละลายทำให้ปริมาณน้ำในมหาสมุทรเพิ่มขึ้นนอกจากนั้นน้ำจะขยายตัวเมื่ออากาศอุ่นขึ้นและองค์กรด้านอวกาศของสหรัฐหรือนาซาระบุว่ามหาสมุทรได้ดูดซับความร้อนของโลกไว้แล้วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเมื่ออุณหภูมิน้ำเพิ่มสูงขึ้นมหาสมุทรก็ขยายตัวด้วยมีการประเมินว่าในช่วงเวลาเพียง หนึ่งร้อย ปีระดับน้ำทะเลทั่วโลกได้เพิ่มสูงขึ้นจากเดิม หนึ่งร้อยหกสิบ เป็น สองร้อยสิบ มิลลิเมตรกระบวนการนี้มีแต่จะเร็วขึ้นเท่านั้นและเริ่มส่งผลกระทบแล้วน้ำทะเลที่สูงขึ้นหมายถึงการกัดเซาะชายฝั่งจะเร่งตัวขึ้นและมีแนวโน้มว่าจะเกิดน้ำท่วมมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าหากไม่มีการดำเนินการอย่างรวดเร็วระดับน้ำทะเลอาจสูงขึ้นถึง สอง เมตรภายในสิ้นปี สองพันหนึ่งร้อย นั่นหมายความว่าผู้คนนับล้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอาจมองเห็นพื้นที่ของตนถูกน้ำท่วมหรือจมบาดาลในเร็วๆนี้การปรากฏของความเป็นจริงข้อนี้เห็นได้ชัดเจนในชุมชนชายฝั่งแอฟริกาตะวันตกหลายแห่ง อายูลา อโพโลลา นักศึกษาปริญญาเอกชาวไนจีเรียที่กำลังศึกษาการเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงของระดับน้ำทะเลที่เกิดจากสภาพภูมิอากาศกล่าว เขายกตัวอย่างพลางชี้ไปที่เมืองอาลาเจทางตะวันตกเฉียงใต้ของไนจีเรียซึ่งมีรายงานบางฉบับระบุว่าประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งต้องพลัดถิ่นอันเป็นผลมาจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ถัดมาความเชื่อผิดๆข้อที่ห้าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจเป็นสิ่งดีสำหรับพวกเรา ในประเทศที่เผชิญกับสภาพอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง แนวคิดเรื่องโลกร้อนขึ้นอาจฟังดูน่าสนใจในแวบแรก ตัวอย่างเช่นผู้ใช้ Facebook ในรัสเซียบอกว่าอากาศที่อุ่นขึ้นในฤดูใบไม้ร่วงเป็นผลในเชิงบวกของภาวะโลกร้อน ปัญหาก็คือผลประโยชน์เล็กน้อยใดๆที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้นเทียบไม่ได้เลยกับผลกระทบทางลบที่เกิดขึ้นกว้างขวางทั่วโลก สหประชาชาติประเมินว่าหากอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ภายในสิ้นศตวรรษนี้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจทำให้โลกเสียหายถึง ห้าสิบสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ทั้งนี้ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นจะแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวาง ประเทศในตะวันออกกลางอาจเห็นพื้นที่เกษตรกรรมกลายเป็นทะเลทราย ประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกอาจหายไปอยู่ใต้น้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น ประเทศในแอฟริกาอาจได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนอาหาร แม้แต่ในประเทศที่หนาวเย็นกว่าเช่นรัสเซีย ไฟป่าก็จะเกิดขึ้นบ่อยขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศร้อนขึ้นและแห้งมากขึ้น ความจริงก็คือเราได้เห็นเหตุการณ์สุดขั้วมากมายเกิดขึ้นทั่วโลกแล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์แทรงดูวองจากมหาวิทยาลัยทเวนเตในเนเธอร์แลนด์กล่าว คลื่นความร้อนเกิดขึ้นในอเมริกาเหนือ ยุโรปและจีน ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม นอกจากนี้ยังมีน้ำท่วมเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และรุนแรงขึ้นทั่วโลก ภัยพิบัติทั้งหมดนี้สร้างหายนะต่อชีวิตมนุษย์ และก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ